สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นนกหลิ่วตันสายต่อนะครับ ตัวนี้คารมจะสะดุดนิดๆนะครับ แต่อายุยังน้อยแต่ใจถึงนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะติดหน่อยๆครับ แต่อายุยังน้อยนะครับ โตมาอาจจะหายก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่านกยังเด็กบางทีอาจจะหลงๆครับ ตัวนี้ยังเด็กอยู่นะครับ อายุยังไม่ประมาณขวบนึงครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นะครับ จะติดอย่างเงี้ยนะครับ นิดนิดนึง เป็นลูกสายต่อนะครับ หลิ่วตันครับ ผมหัดใส่พะเนียดสองสามรอบแล้วนะครับ มีคูอ่างนะครับตัวนี้ นะครับ จะสะดุดหน่อย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ